Luckybear นะครับร้านอีลัคคิช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทยนะครับ ฮะสวัสดีครับปี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ซูมาอีหรือว่าซูมาอีนะครับ อันนี้คือคนถามมาค่อนข้างเยอะนะ ว่าเฮ้ยทำไมพี่หมีไม่ทำคลิปสามก๊กเร็วๆเลยโหเขาอัพมาสองวันแล้วพี่ คือหมีทำสิบเกมมันต้องเออหมีก็ต้องทำทุกเกมเพื่อนๆเข้าใจปะ แล้วแบบวันหนึ่งหมีก็ต้องทำรายวันทุกเกม แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องแบบเออมานั่งดูคอนเทนต์มาอะไรอีกอะก็อาจจะแบบวันนี้ลงเกมนี้ วันนี้ลง สามถึงห้าเกม อีกวันหนึ่งก็อาจจะลงอีกสามถึงห้าเกม หรือเอาง่ายๆพยายามทำอ่ะภายใน สองสาม วันนี้ให้ลงสิบเกมให้หมดนะครับเพราะอาจจะต้องแบบเลทเวลานิดนึงนะก็ต้องเข้าใจหมีสักนิดนึงนะครับ หมียังไม่ทิ้งก็หมียังไม่ทิ้งก็ดีแล้วนะเนี่ยจริงๆแล้วสามก๊กอะตอนนี้ไปกันหมดแล้วนะ เหลือหมีอยู่คนเดียว ต้องเรียกว่า The Last Jedi เลยนะครับ ตอนนี้กูเป็นเป็น Last หมีหมีไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงซูมาอีซูมาอีนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงประวัติศาสตร์ของซูมาอีสักนิดนึงแล้วกันนะครับ บอกแล้วช่องนี้ไม่ได้มีแค่เกมนะ มีสอนประวัติศาสตร์นิดนึง อาจจะแบบคือหมีเป็นคนพูดเร็ว บางทีอาจจะมีผิดพลาดนิดนึงนะ ก็ต้องเข้าใจหมีนิดนึง คือหมีเคยลองพูดช้าแล้ว พอเวลาพูดช้าคนฟังเขาก็ เขาก็บอกคลิปมันยาวอีก เออ มันก็ไม่รู้ว่าจะทำไง <laughs> เอาเป็นว่าขอเป็น character ตัวเองดีกว่า หมีเป็นคนชอบพูดไวนะ เป็นคนชอบพูดเร็ว อ่าซูมาอี้นะครับ ตามสำเนียงของฮกเกี้ยนนะ หรือว่าจะส่วนใหญ่เขาจะอ่านว่าซือมาอี้ ตามสำเนียงกลางจีนนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าซีมาอี้หรือว่าซูมาอี้ก็มันก็ได้หมดอะ ซูมาอี้เนี่ยเป็นเสนาธิการของวุยก๊กนะครับ ในช่วงยุคสงคราม ถ้าจะเรียกให้ถูกคือซูมาอี้เป็นผู้เออเขาเรียกว่าไงนะ ผู้พิผู้พิชิตสามก๊กแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายแกเป็นคนที่ชนะศึกนี้นะครับ และยังเป็นบรรพชนนะครับของราชวงศ์จิ๋นตะวันตก เข้าต้านทานการเดินทัพเหนือของจูกัดเหลียงก็คือขงเบ้งนะครับ ซึ่งเป็นอัครท่านอัครมหาเสนาบดีของจกกกนะ เอาจริงๆตามตำแหน่งอ่ะของขงเบ้งเหนือกว่าซูมาอี้นะครับ ก็แน่นอนอ่ะซูมาอี้นี่คือแบบเออเป็นที่เกลียดชังของตระกูลโจมากนะ ลูกทุกคนแกอยากจะฆ่าแกหมดหาเรื่องฆ่าแกรายวันเลย บางคนอาจจะไปว่าเฮ้ยซูมาอี้เลวทำไมถึงใจร้ายไปตัดตัดหัวตระกูลโจทิ้งหมด คือต้องบอกบอกว่าเออจบตั้งแต่โจโฉโจผีไปเนี่ย โจสิทธิ์หรือจะเป็นโจอะไรก็แล้วแต่คิดฆ่าซูมาอี้ทุกคนครับ ย้ำเลยนะ และซูมาอี้เนี่ยสามารถที่จะมีเอ่อชีวิตเขายืนยืนมาถึงสี่ชั่วอายุคนเลยนะ ตั้งแต่โจโฉโจผีโจยอยโจหอง ซึ่งเป็นอะไรที่เก่ง ถ้าเกิดไม่เก่งก็อยู่ไม่ได้หรอก ป่านนี้น่าจะโดนเล่นจนตัดหัวไปแล้วนะครับ เขาก่อการรัฐประหารนะโหรัฐประหารที่เมืองไทยชัดๆเลยซูมาอี้คิดว่าชั่วใช่ไหมครับ หมีไม่อยากพูดเลยเมืองไทยรัฐรัฐประหารทั้งหมดสิบสามครั้ง ขอไม่พูดนะ เขาก่อการรัฐประหารในในสุสานหลวงนะครับโกเบงเหลงและยึดอำนาจการปกครองของวุยก๊กมาหมดเลยก็คือตัดหัวตระกูลโจทิ้งหมด และสุมาอี้เป็นพระอัยการปู่ของจักรพรรดิจินอู่ก็คือสุมาเอียนคือคือก็คือแหละหลานหลานหลานของเขาอะ ไอ้สุมาเอียนนี่เป็นลูกใช่ไหมขออภัยนะฮะหมีจำไม่ได้นะสุมาเอียนน่าจะลูกแหละ จักรพรรดิผู้ก่อตั้งราชวงศ์จินนะครับและเป็นบิดาของซูมาสูและซูมาเจียวเออซูมาเจียวนะลูกสุออ ซูมาเอียนน่าจะหลานหรือเปล่าหลายหลายเอียนมากนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน เสนาบดีผู้มีอำนาจสองสองคนในช่วงยุคของวีก๊กนะครับอ่ะก็คือเอาสรุปง่ายๆนะซูมาอี้อ่ะเริ่มมีบทบาทตอนที่โจโฉแพ้ศึกผาแดงแพ้กับจิวยี่พอเกาะพอออกมาเสร็จเพื่อนๆไปดูสามก๊กสองพันสิบเลยซูมาอี้ก็จะออกมา คือโจโฉกำลังพูดถึงว่าเฮ้ยคนเรามันก็ต้องมีแพ้สงครามก็ต้องมีแพ้กำลังปลอบเขาทูกับเหล่าพลทหารใช่ป่ะซูมาอี้นั่งหลับครับนั่งฟังหลับ ทำให้โจโฉรู้สึกตกใจมากกับผู้ชายคนนี้นะก็เลยเรียกไปคุย คือโจโฉเนี่ยเป็นคนที่มองคนเก่งมองซูมาอี้ปุ๊บเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าปัญญาของท่านเนี่ยไม่แพ้ขงเบ้ง ไม่แพ้ขงเบ้งเลย แต่ในตัวในใจโจโฉเนี่ยเขารู้ว่าซูมาอี้เป็นคนที่ค่อนข้างเหี้ยมโหดจะไม่เหมือนขงเบ้งนะที่แบบกตัญญูซื่อสัตย์กับเล่าปี่ต่อให้เล่าปี่ฝากเล่าเซียนมาให้ ถึงจะเออเอออะเล่าปี่เออขงเบ้งก็ <laughs> ก็ไม่เคยคิดจะทำการใหญ่โดยการที่ปฏิวัติตัวเองขึ้นมาเป็นฮ่องเต้นะขงเบ้งไม่เคยทำแต่ถ้าเป็นสุมาอี้อาจจะทำนะ <laughs> หมีคิดว่านะ โดยที่ตอนที่ตอนที่โจโฉอยู่เนี่ยต้องบอกว่าซูมาอี้รับใช้โจโฉดีมากนะคือโจโฉบอกอะไรคือซูมาอี้ทำเหมือนประมาณว่าซูมาอี้มองโจโฉเป็นไอดอลในในช่วงสงครามช่วงนั้นก็เก่งจริงๆนะโจโฉ แล้วก็หลังจากจบโจโฉมาเนี่ยก็เป็นโจผีโจโฉก็เคยเตือนโจผีแล้วว่าเวลาจะใช้ซูมาอี้ใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้ตลอด อย่าให้มีอำนาจควบคุมการทางทหารอะไรที่เกินไปเพราะว่าเออโจโฉได้ฝากฝังไว้ว่าตัวซูมาอี้ไว้ใจไม่ได้ประมาณนึงนะครับโจผีเนี่ยสนิทกับซูมาอี้มากก็คือแบบมีการเรียกเอามาใช้บ่อยมากแต่คือจะไม่ให้อำนาจทหารเลยซึ่งซูมาอี้ก็ดูออกว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจ หลังจากจบซูมาเออโจผีไปเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหโจยอยโจอะไรนี่คือแบบหาเรื่องมาหารแกรายวันนะเอางี้ดีกว่าจนสุดท้ายแกทนไม่ไหวครับก็เลย ทำรัฐประหารขึ้นมาก็ตัดหัวตระกูลโจทิ้งหมดนะ ก็ถ้าเกิดทำทำในเรื่องประวัติศาสตร์แกผิดไหมก็ไม่ผิดนะก็คือแกเป็นคนที่โดนเล่นมา <laughs> ตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่น <laughs> ยันรุ่นเหลนเลยใช่ไหมเป็นใครก็อยากเอาคืนเหมือนกันนั่นแหละ เออสุภาษิตของแกตอนที่แกพูดตอนสามก๊กสองพันสิบตอนจบแกพูดว่าอะไรนะ เออ มีดของเขาอะลับคมมานานมาก แล้วเขาแทงทีเดียวนี่คือจบเลยเขาไม่คือเอาจริงๆนะถ้าแกเป็นคนที่มีความอดทน ขันติมากถูกไหมครับอดทนมาถึงโอ้โหสามยุคคนนี่คือไม่ธรรมดา นั่นแหละก็อย่างที่บอกคือทำการใหญ่บางทีก็ต้องรู้จักคำว่าอดทนครับถ้าเราอดทนเป็นเราจะทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดก็ประมาณนี้แหละก็อย่างหมีก็ได้ที่ทำมาสิบเกมอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่รู้นะว่าหมีทำอย่างนี้ทำทำไมใช่ไหมเพราะว่าหมีมีแผนเอ้ยแต่หมีไม่ใช่สุมาอี้นะไม่ต้องห่วง หมีออกแนวขงเบ้งมากกว่า แต่ว่าหมีไม่เอ่อทำอะไรแบบโหดๆอย่างนั้นอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมกันดีกว่าครับเพื่อนๆบอกเฮ้ยมึง <laughs> กูมาฟังเกมใช่ไหมเฮ้ยมาพูดประวัติศาสตร์ก็ให้เข้าใจสุมาอี้เขาสักนิดนึงแล้วกันแต่ว่าคือหมีก็ไม่ได้ชอบอะไรสุมาอี้มากนะ แต่ชอบในเรื่องปัญญาครับสติปัญญาค่อนข้างดีเป็นคนเป็นคนเก่งมีความสามารถอืม อ่ะเราพูดเรามาพูดถึงพันธการนะตอนนี้ทุกคนเอ่ออาจจะบอกว่าสุมาอี้ไม่เก่งใช่ไหมแต่จริงๆคือพันธการแกไม่มีนะตอนนี้ถ้าเกิดเอาแกไปลงกับพวกโจโฉโจผีเอ่อสามวุยเนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือตัวแกมันต้องลงกับพวกตระกูลซูมาครับซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยตู้บิงโกก็จะเป็นซูมาเจียวก็ถ้าเกิดเล่นซูมาอี้ก็ต้องเปิดนะเพราะว่าเพราะว่ามันจำเป็นต้องมีสามพันธมิตรของซูมาอี้ไม่งั้นมันไม่เก่งนะครับสามวาสนานะ แล้วหลังจากจบตู้บิงโกไปก็จะเป็นตู้เอ่อเตียวซุนหัวครับกับเฮียนเต้ตู้นี้ก็ควรเปิดใครเล่นแก๊งเล่าปี่ก็ต้องเปิดเฮียนเต้ก็เนี่ยเดี๋ยวมีรอเปิด ซึ่งพันธการวาสนาก็คือสองคนเห็นไหมครับหาก เอช พี ของคุณพลฝ่ายศัตรูยิ่งต่ำ ยิ่งลดอัตราลด damage สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปลงสามคนนะครับหาก เอช พี ของขุนพลฝ่ายศัตรูยิ่งต่ำยิ่งลดอัตรา damage ลดลงห้าสิบ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อค่า เอช พี ปัจจุบันของขุนพลฝ่ายศัตรูต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกก็คือง่ายๆลงสองวัสอง สองวาสนาจะทำให้ซูมาที่แข็งขึ้นเยอะครับใช้คำว่าเยอะตายยากกว่าเดิมเยอะถ้าเพื่อนๆไปลงตอนนี้ไม่มีวาสนาไม่เก่ง แต่คือเล่นได้แต่ไม่เก่ง อ่ามาดูเรามาดูส่วนเออ skill นะครับ skill โกงสุดขอพูดลัดลัดเลยแล้วกันคือ skill trigger นะครับ skill trigger โกงสุดแล้ว คือเวลาใช้เนี่ยแกจะสุ่ม warp ครับเข้าไปหาขุนพลฝ่ายตรงข้ามหนึ่งแล้วทำ damage เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดปลุกสี่ก็จะแรงกว่านะ เนี่ยจะเพิ่มอัตรา damage ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอมตะเลยคล้ายๆติดปลาอย่างนั้นนะแปดวิ แต่คืออย่างที่บอกตอนนี้ถ้าไม่ลงวาสนาแกบางทีแกอาจจะตายก่อน skill trigger ก็ยังไม่ทำงานมันก็เลยไม่เก่งเพราะนั้นควรจะลงวาสนาสองครับแล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นไปได้ใส่ปลาดีกว่าถ้าเป็นมีมีใส่ปลานะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้สุมาอี้การันตีว่าตายยากแน่นอนถูกไหมครับตายนานเรา skill trigger บ่อยๆตัวมันก็แทบ โอ พี โคตรๆ เพราะว่าเรา skill skill trigger ไปเห็นไหมมันก็ ไม่โดนโจมตีแน่นอนแปดวิ และสุดตัวสุมาอี้ค่อนข้างโกงตรงที่ว่าเออเนี่ยครับ passive เมื่อ skill trigger สุมาอี้ทำ damage ใช่ไหมจะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ตรากรงเล็บหนึ่งคัน หนึ่งชั้นนะครับต่อเนื่องสิบวินาทีจะทำให้การโจมตีปกติพ่วง damage damage จริงก็คือ ทู damage นะครับ ศูนย์จุดห้า ของ เอช พี ของเป้าหมายสูงสุดก็ไอ้พวกวีอ่ะทั้งหลายทั้งแหล่ถึกๆนั่นแหละ Damage แต่ละชั้นเนี่ยไม่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีซูมาอี้ ดาเอ่อ true damage คือ damage จริงมองข้ามโลกก็คือตีเข้าเลือดเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นก็ไปดูคลิปล่าสุดที่หมีลงก็ได้ครับ จะมีคลิปให้ดูนะของซูมาอี้ตบโจโฉกับเออกุยแกแบบหน้าสั่นมากเลย ต่อให้นายเกาะห้าล้านก็เท่านั้นเราตีเข้า true damage นะ ก็ง่ายๆมันเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อป้าปราบวุยกกไอ้แปลกนะ เป็นตัวละครวุยแต่ว่าปราบวุยกันเอง เฮ้ยตลกว่ะ แต่เอาจริงๆตามประวัติศาสตร์ซูมาอี้ก็เป็นคนเอ่อฆ่าล้างผลาญตระกูลโจหมดนะ เขาอาจจะอ้างอิงตรงนี้มาด้วย ก็เลยเอาทำมาตบโจโฉโดยตรงเลยประมาณนี้นะ แต่คือโจโฉกับโจเออซูมาอี้ไม่มีอะไรผิดใจกันนะ ค่อนข้างรักกันคุยปรึกษาแผนการกันตลอด แล้วตัวซูมาอี้ค่อนข้างที่จะเออประทับใจตัวโจโฉด้วย ก็คนฉลาดคนฉลาดนะนะ ก็ประมาณนี้ อ่าต่อไป skill active นะครับเป็น skill กดใช้นะครับซูมาอี้ระเบิดความโกรธนะครับโจมตีใส่เป้าหมายที่เลือก damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ เมื่อ skill นี้สร้าง damage จะทำให้ติด stun ด้วยนะสามวินาที ติดแบบร้อยเลยอะ มึนงงจะเพิ่มเป็นเวลาสามวินาทีทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ไม่ได้ อ่ะสรุปซูมาอี้ควรเล่นกี่ดาวใช่ไหมครับสี่ดาวอย่างต่ำต้องสี่ดาวเห็นว่าปลุกพลังสี่ดาวเนี่ยหมีคิดว่าอย่างต่ำต้องสี่ดาว แต่ถ้าเกิดสมมติจะเอาเก่งจริงๆหมีว่ายังไงก็ต้องไปหกดาวแต่ห้าจริงๆสี่ดาวห้าดาวมันก็เก่งแล้ว หกดาวเมื่อ skill นี้สังหารขุนพลเห็นไหมหลังจากที่สังหารขุนพลซูมาอี้จะ reset cooldown ทันทีเลยก็คือสมมุตินะอันนี้มีสมมติสมมติเรา ultimate ไปหรือว่า skill trigger warp ไปตบใครตายขึ้นมาใช่ป่ะพอตบใครตายขึ้นมาเสร็จ skill มันก็จะ reset เลยครับ cooldown ของ skill trigger เสร็จแล้วเป็นไงมันก็จะรีมันก็จะ blink เข้าไปก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายอีกก็ตีไปพอตายเสร็จก็รีแล้วก็ warp ไปตีต่อโกงไหมหมีว่าค่อนข้างโกงนะ และเพิ่มตากรงเล็บหก หกชั้นด้วยนะถ้ากดหกดาวเนี่ย อ่ะนี่เดี๋ยวมีสรุปให้ฟังครับซูมาอี้ควรเปิดไหมนะเออ มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือทำไมคนไม่เปิดใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยถ้ามันยังไม่มีแก๊งมันเล่นครับมันเลยไม่ค่อยเก่งและอีกอย่างตอนนี้ส่วนใหญ่อะคนที่เล่นวุยจะไปเปิดพวกโจโฉโจผีมาก็เลยเจ็บเยอะ พอซูมาอี้เข้ามาต่อเขาไม่มีงบเปิดถ้าเกิดไม่เปย์มีพูดถูกไหมครับเพราะนั้นเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าเออมันงบมันบานปลายเกินไปไปเปิดวุยตามสามสี่ห้าตัวก็ตายดิถูกไหม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าเออมีงบอยู่แล้วอย่างเงี้ยมีโจโฉโจผีอยู่แล้วใช่ไหมก็เปิดเออซูมาอี้เลยครับซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวลงห้าตัวแค่นี้โคตร โอ พี โอ พี พอๆกับทัพโจโฉอาจจะเก่งกว่าด้วยนะความคิดเห็นหมีเพราะว่ามันตบพวกวุยคือบอกจริงนะทุกวันนี้รำคาญพวกวุยมากซูมาอี้มาเพื่อจัดการเลยครับ <laughs> แปลกนะมาตีพวกเดียวกันเองเออเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย อ่ะสมมุตินะถ้าให้คะแนนหมีให้เก้าจากสิบแต่คือเพื่อนๆต้องไปรอลงลงทัพของเขาก่อนนะถ้าลงทัพของเขาก็คือเก่งอย่างน้อยตอนนี้ก็มาจากการพวกวุยที่น่ารำคาญทั้งหลายทั้งแหล่ดีมากประมาณนี้นะครับ แต่คือโดยส่วนตัวหมีหมีหมีคงไม่เล่นทัพซูมาอี้ซูมาซูเออซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวนะเพราะว่าหมีรอเปิดเล่าปีกับเฮียนเต้จะเอาหกดาวสองตัวแค่นี้พอแล้ว จากใจถ้าเกิดหมีเติมหมีหมีคงเอาซูมาอี้เพราะว่ารำคาญทัพวุยมากโคตรอยากมาตบโคตรเลยทุกวันนี้นะ แต่คือตอนนี้ขี้เกียจเติมแล้ว <laughs> ขี้เกียจแล้วนะเอาใช้คำว่าขี้เกียจ เพราะว่าเออตอนนี้ก็เหลือหมีเป็น YouTube อยู่คนเดียวแล้วนะที่ทำเกมนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะอีกนานแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดสิบโลแล้วกันดูซิว่าจะได้สุมาอี้ไหมโอ้โหสาเก็บตาพยักมาร้อยมาเปิดแล้วโอ้โห ทักทายไปหน่อยครับเจอทักทายก็ไปทีเดียวจบเลยนะถ้าเกิดเสือออกมาไม่ลุงนี้ก็คือจบแล้วครับดูมันดิเกม <laughs> อีกข้อหนึ่งเกมนี้ก็คือแม่งโคตรเกลือดูดิ ฉันทำอะไรตอนคราวที่แล้วเปิดโจโฉสี่ร้อยโลก็ไม่ได้ครับ เออเอาเลยตู้อื่นเกลือได้แต่ขอตู้เล่าปีกับเฮียนเต้ต้องไม่เกลือครับแค่นี้พอแล้ว อ่ะสรุปให้ฟังเก่งครับซูมาอี้เก่งแต่ว่าเพื่อนๆต้องเลือกทัพนะในการเล่นเพื่อนๆจะไปเปิดทุกตัวไม่ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะดึงประสิทธิภาพของซูมาอี้ให้เก่งแน่นอนว่าเพื่อนๆต้องเปิดซูมาเจียวแล้วก็เตียวซวนหัวมันถึงจะเก่งมันทำให้ตัวซูมาอี้ตายยากพอตัวซูมาอี้ตายยากเป็นไงครับซูมาอี้ก็ trigger ไปไล่ตบเลยไล่ตบใครตายขึ้นมาก็ skill รีรี reset cooldown แต่ต้องหกดาวนะหกดาวมันเก่งจริงซูมาอี้อ่ะ ก็เผื่อเพื่อนๆเออคิดจะลังเลจะเปิดก็ ก็ลองคิดดูให้ดีครับว่าเออถ้าเปิดซูมาอี้ก็ต้องเปิดซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวนะมันถึงจะเก่ง ส่วนหมีหมีคงไม่เปิดเพราะว่าหมีบอกแล้วว่าหมีเปิดเล่าปีเอ้ยเล่าเล่าปีเล่าปีก็แย่แล้วเราไปเปิดเล่าปีนะครับแล้วก็เฮียนเต้เอาหกดาวแค่นี้หมีพอแล้วแล้วก็คู่กับทัพซุนกวนแค่นี้แหละ แค่นี้ก็น่าจะตบทัพเออโจโฉได้แล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ เอาไปนว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันที่กำลังตัดสินใจอยู่ถึงจะสองวันแล้วก็เผื่อ เอ่อคนที่กำลังกำลังคิดอยู่แล้วกันนะครับ แต่คือจริงๆแล้วมันจะเอาทัพซูมาอี้มาคู่กับเนี่ยโจโฉกับโจผีก็ยิ่งก็ยิ่ง โอ พี ใหญ่เลยนะจริงๆ หมียังเห็นอยู่เลยไอไอทัพคลิปที่หมีทำอ่ะอ่ะเดี๋ยวหมีแปะรูปให้ดู เนี่ยทัพเนี้ยหมียังเห็นเลยว่ามันตบโจโฉกับโจโฉกับเล่าปีทัพเดียวกันตายเออมันก็คือโหดอะทัพเนี้ยนะ อ่ะเอาไปว่าเผื่อเพื่อนๆเออลองลองคิดดูแล้วกันว่าเราอยากเล่นทัพไหนแต่อย่างที่บอกนะครับให้เราเลือกทัพเล่นอย่าไปเล่นทุกทัพเล่นไม่ได้เกมนี้นอกจากสุลต่านอย่างเดียว เอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับเฮ้ยทำไมทองมันตองสี่วะ บ่งบอกวันนี้จะดวงดีหรือเปล่าก็ไม่รู้